วันนี้ต้องกินให้ครบ ทุกร้าน คือโจทย์อะที่ได้มาวันนี้ <laughs> ก็คือจูจะต้องกินทุกร้านนะคะ เพื่อที่จะรีวิวให้ดูว่าโอ้โหร้านที่ heavy นี่พวกเราคือ heavy ใช่ไหมจัดอะมันดีขนาดไหนนะทุกคน ชื่อจูนนะคะ ขอแนะนำตัวกันเลยมาเร็ว โคเรียราเมงค่ะทุกคนเป็นแบบว่าอาหารแบบเกาหลีจัดๆเลย มีมาม่าเกาหลีด้วยสำหรับใครที่ชอบกินมาม่าแบบไม่ใช่แค่มาม่าธรรมดานะคะ มีหน้าอะไรบ้างคะ
มีไก่แฮมเบคอนค่ะ
เอาเป็นไก่ละกันขอบคุณค่ะ น่ากินมากทุกคนนี่วิธีการอย่างแรกคือเจาะไข่แดงก่อนจ้านี่โอ้โห วินี่คือมีเบคอนค่ะทุกคน นี่ คลุกกันไปคลุกกันไป อืม อืม อร่อยมาก ใครชอบเกาหลีนี่แบบพลาดไม่ได้จริงๆร้านนี้มี คิว อาร์ code ค่ะ ถือว่าสะดวกสบายสุดๆ ร้านชื่อว่ายำแอบแซ่บอุ้ยน่ากินมากเลย อันนี้คือไข่แดง
ไข่แดงค่ะ
อยากกินยำมีมีเมนูอะไรบ้างไหมคะ
นี่ค่ะ
อืมอร่อย <laughs> มันแบบ ทะเลมันสดมากอะ เนี่ยมันเหมือนแบบกุ้งหวานญี่ปุ่นอะคือมันอร่อยมากจริงๆ ดูแบบเนื้อแบบขาวน่ากินสุดๆ อันนี้ขายยังไงบ้างคะ
ขายจะเป็นถ้าเป็นเซตเล็กใช่ครับเก้าสิบเก้าครับผม
อ๋อ เป็นชุด อ๋อได้ค่ะ
หนึ่งขีดครับ
งั้นเอาเป็นชุดเล็กที่หนึ่งค่ะ
เล็กที่หนึ่งครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะทุกคน ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ มีร้อยกรัม สองร้อยกรัม ห้าร้อยกรัมนะคะ บอกเลยว่า <laughs> อิ่มแน่นอนวันนี้ มัน full option มากเลยทุกคนดู ขอชิ้นที่มันที่สุดค่ะ อุ้ยมันน่ากินทุกชิ้นเลย ได้ยินเสียงไหมอ่ะดังกับ อืม คนร้านนี้นี่มีรูปของซูวินที่เป็นเน็ตไอดอลเกาหลีที่แบบว่าเขาชอบกินอ่ะ ร้านชื่อว่าโกเกะโกโกะนะคะ เป็นแบบไก่ทอดซอสเกาหลี อุ้ยมีคนละครึ่งด้วย เอาอะไรดี นี่ไงมีมีแบบ sweet orange มีแบบโชยุ garlic น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามารอกันทุกคน เราจะกินทุกรสเลยนี่ กินรสรสส้มรสอะไรมีหมดเลยนะคะ ไป ไปดูร้านอื่นต่อ แววตาสดใสมากตอนนี้ เพราะว่าเราอยู่ที่ร้านนี่ค่ะ กินซูชิ ทุกคนดูเร็วโอ้ยแซลมอนค่ะ
ซาซิมิค่ะ
น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แซลมอนซาซิมิค่ะ
น่ากินมากเลยทุกคน บอกเลยว่าถูกใจใสแบบญี่ปุ่นสุดๆ อืม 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 มีแบบใส่แก้วไหมคะ หรือว่า มีค่ะ งั้นขอวานิลาเป็นใส่แก้วอะค่ะ อืมอร่อย อืม นุ่มมากอะ ทุกคนมากันเถอะ นี่คือร้านชื่อว่า ตัวกลมซอฟเสิร์ฟ นะคะ กินให้ตัวกลมกันไปเลย นี่นี่อันนี้คือร้านชื่อว่า อาร์ เอ็ม Kitchen นะคะ เป็นแบบว่าขายพวกบาร์บีคิวอะไรตามเนี้ยค่ะ ถัดมาจะเป็นร้านข้าวหน้าเนื้ออุ้ยทงคัตสึเคอรี่ทุกคน เขาเอาอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมาไว้ในสระบุรีเลยนะคะ อุ้ยบุฟเฟ่ไส้กรอกอีสานคืออะไรอ่ะ ไส้กรอกเยอรมันอ๋อ <laughs> อ่านยังไงเป็นไส้กรอกอีสาน นี่ร้านชูการ์เฮาส์นะทุกคนเป็นร้านที่แบบชื่อดังมากอยู่ในย่านลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ เป็นร้านแบบประจำประจำใช่ค่ะ
ชื่อเสียงดังใช่ไหมครับ เปิดเพลงดังครับ
นี่แหละพี่ <laughs> ก็ใครที่แบบไม่ได้มางานนี้ใช่ปะแต่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็ไปนะคะลาดพร้าวร้อยหนึ่งร้านชื่อซูก้าเฮาส์ทุกคนน่าจะเคยรู้จักอยู่แล้วนะคะอุ๊ยมีขายเยอะมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ไปร้านต่อไปต่ออุ้ยอาหารเขาราคาแบบย่อมเยามากๆอุ้ยเดินมาให้เลยเหรอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่วิร้านเมื่อกี้อะสั่งไว้โหเดินมาให้โอ้โหแบบของเต็มมือมากตอนนี้ หม่าล่าก็มีข้าวขาหมูข้าวหมูลุงจิ้มนะคะแล้วก็มีร้านกินไก่อ่าอาหารแบบครบครันมากทุกคนก๋วยจั๊บอะไรก็ตามที่แบบคิดว่าจะหากินไม่ได้แน่นอนในในบริเวณนี้คือมาหมดนะคะคือมันเหมาะมากกับการที่แบบมากันเป็นกลุ่มเพื่อนใช่ปะเพื่อนฉันชอบกินอย่างหนึ่งตัวเองชอบกินอีกอย่างหนึ่งก็จะมีแบบมีทุกอย่างเลยนะคะคือเรากินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปช้อปปิ้งกันต่อซึ่งในจุดนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายเอาไว้แต่ เราจะให้ดูภาพคร่าวๆนะคะว่ามันแบบมันดีขนาดไหนเพราะว่างานเนี้ยจริงๆมันเป็นงานแบบว่าเนี่ยแนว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 แบบนี้เลยแนวแนวแบบว่าเข้าค่ายนิดนึงเพราะฉะนั้นร้านค้าที่เป็นแบบแฟชั่นที่นี่นะคะก็จะแบบว่าแกมันก็จะติดๆล็อกๆหน่อยนั้นเดี๋ยวไปดูกันแบบชิลๆสบายๆ